สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องอาหารของหนูนะครับ ประโยชน์ของอาหารของหนูว่าเราสิใช้หยังแหน่ครับผมสำหรับคนที่ว่า บ่มีทุนเนาะครับเนาะบ่มีทุนมากมายเนาะครับเนาะเราสิใช้หยังแหน่เนาะครับเนาะ อาหารหนูมันสิมีพวกหัวอาหารเนาะครับเนาะ พวกหัวอาหารแหน่แล้วก็เป็นพวก อาหารแล้วก็เป็นพวกอ้อยพวกหญ้าครับผมหญ้าเนเปียหญ้าอะไรเนาะ แต่ว่าที่บ้านผมนี่จะ เน้นอ้อยพี่น้องครับผมนี่อ้อยเขาปลูกไว้ลำบักอย่างใหญ่ครับผม นี่เราก็เอาไว้ให้หนูครับผมเนาะนี่อ้อยลำบักอย่างใหญ่เราก็ ปลูกไว้เราก็เอาไว้ให้หนูครับผม อันนี้สำหรับอาหารอยู่นี่เนาะ มันจะเลี้ยงแบบง่ายๆพี่น้องเลี้ยงแบบง่ายๆก็ใส่อ้อยใส่หยังนี่ล่ะให้มันกินเอาครับผม เราก็บ่ต้องซื้อหัวอาหารมากมายนะครับเนาะเราก็ซื้อแต่อ้อยซื้อหยังนี่ให้มันกินเอาครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า หนูมันกินอ้อยเป็นแบบใดเนาะครับเนาะพี่น้อง อันนี้บ่อก็เป็นบ่อผูพี่น้อง น้องอ้อยมันกินก็จริงๆพี่น้องมันก็อยู่ฝั่งครับผม เป็นบ่อผู อ้อยกินมันจะเฮานี่อันนี้นี่ตัวนี้เฮาจะเจาะ ท่อแยกหากันนี่ครับผม ท่อแยกหากันครับผม อ้อยจะอยู่นี่แหละส่วนมากมันจะ แล่นมาอยู่นำกันครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับส่วนมากจะมาอยู่นำกันเห็นนะครับผม มันถ้าอ้อยมันกินดีมันจะกัดเกลี้ยงเลยครับผมนี่ เพราะว่าส่วนมากให้หัวอาหารแล้วมันบ่ค่อยกินพี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยกินแล้วมันก็ทำให้มันเหยียบมันย่ำเนาะมันเหยียบมันย่ำมันก็กินบ่เบิดเด้ ถ้าเป็นอ้อยมันสิกินเบิดเลยเห็นบ่ เพราะว่าเป็นของธรรมชาติมันสิแกะกินจนมุ่นเลยพี่น้องเห็นบ่ครับผม พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อเห็นบ่ ถ้าบางทีให้หัวอาหารแล้วกองหายาอยู่กองเต็มมันก็เหยียบมันเหี่ยวใส่มันก็บ่กิน ถ้าเป็นอ้อยมันก็กิน ละเอียดเลยครับผม เบิ่งบ่อนี่ บ่อนี่ก็ คือกันแหละพี่น้อง เห็นบ่สังเกตมันกินแหลกเบิดเลยบ่นี่ อ้อยพวกอ้อยพวกหยังมันกินเบิดกินแหลกเกลี้ยงเลยเห็นบ่ มันทำความสะอาดครับผมทำความสะอาดบ่อเนาะครับเนาะ โตมันอยู่ไสเบิ่งฝั่งนี้ โอ้พุ่นโตมันอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่ โตมันอยู่ฝั่งพุ่นโอ้ เจ้าบ่อเข้าหากันพุ่นฮู้บ่มันจะทะลุมาหากันเห็นบ่เห็นฮู้บ่พี่น้อง อันนี้ก็ ผสมสิ ขังสิได้หลายครับผมประมาณ10ตู้ละมั้ง2ท่อเนาะ เอาเจาะท่อหากันฮู้ของมาได้ ประมาณ10ท่อเอานี่บ่ อันนี้เป็นตัวผู้พี่น้องตัวผู้คอกเดียวกันมันเลยบ่กัดกันถ้า บางคอกอะมันคนละหมู่มันมาไว้นำกันสิกัดกันเด้พี่น้องพี่น้องก็ระวังดีๆเด้อครับผม เพราะว่าก็มีข้อดีข้อเสียเนาะครับเนาะก็บอกพี่น้องไว้เผื่อบางคนก็ว่าตัวผู้ไว้นำกันบ่ มันบ่กัดกันดอกคนนี้เพราะไว้กันมันกัดกันเด้พี่น้องนี่เบิ่ง อันนี้เป็นคอกเดียวกันไว้นำกันนี่แม่เดียวกันมันก็เลยบ่กัดกันพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ครับผม ครับผม นี่บอล มาบอล อันนี้แหละครับผมประโยชน์ของอ้อยนะครับเนาะอ้อยมันก็กินดีกินดีมันก็กัดออกเบิดนี่ก็คืออ้อย ถ้าพี่น้องปลูกอ้อยไว้หลายๆแล้วก็ เลี้ยงหนูนี่มันก็ดีคือกันครับประหยัดต้นทุนหลายครับผมพวกอ้อยพวกหญ้าเนเปียหญ้าหวานเนาะ พวกอาหารเราก็ให้กินเป็นบางครั้งเนาะครับเนาะบางครั้งบางคราวเนาะครับเนาะ บางครั้งบางคราว นี่นะครับพี่น้องอ้อยกา อ้อยนี่ท่อนนี้กา เราเอามาเราต้องผ่าครึ่งเด้พี่น้องผ่าครึ่งสิครับผม ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ผ่าออกครับผมผ่าออกให้มันกินนะครับถ้าเป็นจั่งซี้ใหญ่ๆมันแกะยากครับผม มันแกะออกยากก็ต้องผ่าครึ่งสิครับผม ผ่าออกอะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนก็ผ่ามันกินนะครับมันสิกินดีครับผมกินคือจั่งตัวนั้นนะครับผม กินมุนเบิดเลยครับผมนี่อ้อยเนาะให้มันกินครับผม ครับพี่น้องก็ ฝากนะครับเด้อช่องของเกษตรพึ่งตนนะครับเนาะสัญญานะครับเนาะถ้ามีอิหยังก็สิมาลงใน YouTube ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะให้เป็น ข้อมูลความรู้เบื้องต้นนะครับเนาะสำหรับคนที่ว่าชอบเลี้ยงหนูหรือว่าทำการเกษตรนะครับเนาะ ก็ขอให้ฝากไว้นะครับผมกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะขอบคุณครับผม